สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา นายเสนี จิตตเกษม ผู้ว่าราชการอุดรธานี ได้เป็นประธานในงานโครงการ ข้าวเต็มนาผู้ว่าพาเที่ยว หรือประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ที่แปลงสาธิตบ้านนากว้าง ตำบลนากว้าง อำเภอเมืองอุดรธานี โดยมีชาวบ้านและหัวหน้าหน่วยงานราชการเข้าร่วมในงานดังกล่าวเป็นจำนวนมาก นายเสนี จิตตเกษม เปิดเผยว่า ทั้งนี้เพื่อต้องการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยลงแขกเกี่ยวข้าวพร้อมทั้งการรณรงค์ให้ชาวนารักษาวิถีแห่งความมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของสังคม ตลอดจนการดำเนินและดำรงชีวิตตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงและยึดถือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ถึงแม้ว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งในการส่งออกข้าว แต่ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของคุณภาพข้าว โดยอำเภอเมืองอุดรธานีได้จัดพิธีลงแขกเกี่ยวข้าวเป็นประจำทุกปี มีพื้นที่ปลูกข้าวนาปี สามแสนสองหมื่นเก้าร้อยหกสิบสี่ ไร่ มีประชาชนมีพื้นที่กว่า แปดพันหกร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่ และครัวเรือนที่ปลูกข้าวนาปีกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามสิบสี่ ไร่ สำหรับภายในงานได้จัดให้มีการแข่งขันเกี่ยวข้าวของชาวบ้าน ซึ่งเป็นการสร้างบรรยากาศของการเกี่ยวข้าวอย่างสนุกสนาน ซึ่งประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวนี้นั้น ถือว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นของคนไทยที่มีมานานแล้ว แต่ในปัจจุบันเนื่องจากชาวบ้านได้นำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในการทำนาตั้งแต่เริ่มต้น คือการไถนาปักดำไปจนถึงการเกี่ยวข้าวในนา ทำให้ชาวบ้านลดการใช้ประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวไป จากนั้นนายเสนีได้พาหัวหน้าส่วนราชการและชาวบ้านลงช่วยกันเกี่ยวข้าวดังกล่าว
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว